สวัสดียามเย็นค่ะ อากาศดีมากเลยนะ วันนี้เย็นนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาแกงปลาดุกใบยี่หร่ากันนะคะ ปลาดุกใบยี่หร่านี่แกงกะทินะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะคะ บรรยากาศดีมากเธอ ไปทำกับข้าวกัน ขั้นแรกนะคะ เราก็นำกะทิมาตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟให้พอเดือดนะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปจ้า วันนี้กิ๊กใช้เป็นพริกแกงใต้นะ ร่อยแรง ชอบเผ็ดก็ใส่ไปเยอะๆนะคะ พอกะทิเริ่มเดือดนะคะ เราก็นำปลาดุกนะคะ ที่เราล้างแช่น้ำเกลือไว้เนี่ยมาใส่ค่ะ ใส่ตอนเดือดนะคะ จะได้ไม่คาวนะ จากนั้นก็ตั้งไฟทิ้งไว้ค่ะ จนกว่าเนื้อปลาจะสุกนะจ๊ะ เดี๋ยวเรารอแกงเดือดสักพักนะคะ เผลอแป๊บเดียวตะวันตกดินแล้วนะคะ ขออภัยในความแสงน้อยนะคะ พอเดือดนี่ก็เริ่มปรุงรสเลยนะคะ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายนะคะ ออกหวานนิดๆก็ดีนะคะ อร่อยค่ะ หรือว่าใครชอบรสไหนก็ปรุงตามใจชอบได้เลยจ้า หลังจากนั้นนะคะ ก็คนตั้งไฟให้เดือดอีกสักรอบหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะใส่ใบยี่หร่าค่ะ กิ๊กใส่ไปเลยนะ จุกๆ คือชอบมาก ยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมยิ่งอร่อย หรือว่าใครชอบแค่ไหนก็ใส่ไปแค่นั้นนะคะ ทำตามรสชาติที่เรากินเลยจ้า ไม่มีผิดถูกค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆ วันนี้มีถั่วลันเตาผัดกุ้งด้วยนะคะ เป็นเมนูแหนม โอ้โห อร่อย บรรยากาศก็ดี กับข้าวก็อร่อย อะไรมันช่างเลิศขนาดนี้เนี่ย ทานกับข้าวสวยร้อนๆ นี่คือแบบอร่อยมากค่ะ แกงปลาดุกใบยี่หร่า เนี่ย ถึงเวลาสำคัญแล้วนะ คือเวลาการชิม โอ้ ฟินเวอร์ น้ำหนักฉันนี่ทะยานจะแตะเลข 6 เลข 7 ไปเรื่อยๆแล้วนะ สิ้นปีนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถึง 100 โลหรือเปล่า มีแต่เมนูอร่อยๆทั้งนั้นเลยอะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ แกงปลาดุกใบยี่หร่าค่ะ ขอจิบน้ำองุ่นล้างปากหน่อยนะ อร่อยค่ะ